โอเคครับ สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาออกแบบตัว Line Template กันนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะมาทำงานต่อในการออกแบบควบคุมวงจรมอเตอร์ตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับจะออกมาออกแบบตัว Line Template นะครับ Line Template นะครับจะเข้าไปที่คำสั่งข้างๆ Frame and Table นะครับ ก็จะเป็น Scheme Create and Template ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีพวก power นะครับ scheme นะครับ แล้วก็ ISO ANSI นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี ABB มาให้ด้วยนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์นะครับ Line Template ตัวนี้นะครับ ขอเลือกเป็นมาตรฐาน ISO นะครับ ให้สอดคล้องกับ Template ของเรานะครับ Line Template นะครับ ก็จะอยู่ตรง Line Template นี้เลยนะครับ สังเกตนะครับ Line Template ตัวนี้มี Line Template มาให้หลากหลายชนิดนะครับ แนะนำนะครับให้คลิกที่มุมซ้ายบนของตัว Template นะครับ Line Template ตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าเฟรมของเราเป็นกรอบ A4 หรือ A3 นะครับความกว้างตรงนี้นะครับเขาก็จะจัดการให้อัตโนมัติ นะครับเลยนะครับ แล้วก็ความยาวของลายนะครับตัวนี้นะครับเขาก็จะจัดการให้อัตโนมัติด้วยนะครับ เช่น L1 L2 L3 แล้วก็ Neutral ตัวนี้ นะครับ หรือว่าจะเป็นในรูปแบบลักษณะนี้ก็ได้นะครับ Neutral PE นะครับ เรามีให้เลือกหลากหลายนะครับ แล้วแต่ทางผู้ใช้งานต้องการเลือกเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลือกมาสัก 1 อัน รวมไปถึง power supply ตรงนี้ก็มีให้ด้วย นะครับเดี๋ยวผมขอเลือก line template มา 1 อันนะครับ line template ของผมขอเลือกเป็นในลักษณะนี้นะครับ เฟรมนะครับให้เป็น A3 นะครับ แล้วก็นำไปวางทางด้านมุมซ้ายบนของตัวเฟรมนะครับ insert นะครับ แล้วก็นำไปวางทางด้านมุมซ้ายบนเลย นะครับ โอเคนะครับ เขาก็จะแบ่งนะครับตัว layer นะครับให้อัตโนมัตินะครับ L1 L2 L3 นะครับ Neutral PE นะครับ ตรงนี้ลองไปดูที่ layer นะครับ เขาก็จะแบ่งให้อัตโนมัติ แบ่งสีให้นะครับ นะครับ บอกเลยนะครับ ตัวนี้ง่ายนะครับในการ insert line template เข้ามานะครับ โอเคนะครับ ก็จะมี L1 L2 L3 แล้วก็ Neutral PE เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งร่างนะครับ ตัวลาย1นะครับลาย2แล้วก็นั่งเขียนในลักษณะนี้อีกต่อไปนั่งกะระยะเองนะครับ ตัวนี้เขาก็จะกะระยะที่เป็นมาตรฐานให้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขา นะครับ โอเค ลองไปดู line template อีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เขามีอะไรมาให้บ้าง Circuit Line นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น vertical นะครับ ลองหาดูครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานมาให้เลย อันนี้ก็จะเป็น horizontal แนวนอนนะครับ โอเคนะครับ ตัว line template พวก circuit line พวกนี้นะครับ สามารถหาดูได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครั้งหน้ามีอะไรอย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ